สวัสดีค่ะ
Good morning สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family
กำลังจะแอบเห็น โอ
แหมต้กใจเลย
แต่งตัวนะ
มาอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยถนนสายเชียงใหม่ลำพูนนะ
ค่ะ
ก็อยู่หน้าปั๊มเนี่ยวันนี้ว่าจะพาน้องฝ้ายมากินข้าวแกงหม่อมถนัดแดกซะหน่อย
เอออยากชิมอยู่ค่ะ เห็นป้ายหลายที่อยู่นะ แต่ไม่
แต่เรากินแต่ข้าวแกงพอนะ
ค่ะ ทำไมเหรอ
ก็ก็กินข้าวแกงไงไม่ได้กินอิ่มเยอะ
อืมอ๋ออยู่ในปั๊มเลยเหรอคะ
นี่ปั๊มปตทนี่ไง
อืม โอเค
สายเชียงใหม่ ใกล้ๆสารพีอ่ะ
เชียงใหม่
ใกล้ๆบ้านพี่หมีเนี่ยมั้ง
อาจจะ ใกล้ๆบ้านพี่หมีเลย
อ่า ทีแรกว่าจะไปซื้อของแมคโครก่อนเราจะขึ้นดอยกันแล้วแต่ว่า
หิวข้าวก่อนแล้วเนาะลุงเด่นเนาะ
กินข้าวก่อนดีกว่า
ต้อง เราต้องเดินให้อาหารเต็มพุงเราจะได้มีแรงเดินทาง
เราจะขึ้นดอยกันไง
ค่ะ
อ้าวมาถึงแล
โอ้
ว้
จ้าจ้า
นะ ถึงแล้วกินข้าวก่อน
โอ้ ร้านใหญ่
มันก็ไม่ได้แพงนะร้านข้าวแกงเนี่ยสองอย่างหกสิบบาทเอง
ค่ะ
แล้วก็รสชาติดีนะผมบอกตรงผมเคยมารีวิวกับ พี่เสกเคยมาเจอพี่เสกตรงนี้นะ แก
พี่เสก
เชิญมามากินนี่แหละ
อ่าแก
พี่เสกกับพี่หม่อมธนาแดงกันแหละ
อ่าแกชื่อเสกเหรอคะ
พี่เสกไง
นี่ไงแกยืนต้อนรับอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ อ่า
ผมเคยผมเคยมากินแล้วรสชาติรสชาติดีผมเคยมากินเออก็เขาก็เขาก็แต่งร้านเขาก็ดูดีอ่ะไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไปเธอกินอะไรเดี๋ยวมาดูหน่อยสิ เขาเขามีแบบแพ็กเกจเหมือนกับร้านโยชิเหมือนกันนะ นะอ่า
อันนี้เป็นเซตเป็นชุด
อ่าเธอกินก็เดินไปดูก่อนเหรอเธอจะกินอะไร
อ่าถ้าถ้าเป็นเซตอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม เดี๋ยวเขาจะเอาเป็นจานก็ได้มั้ง
มีอะไร ให้มันเป็นแบบจานเป็นอะไร
อืม นี่ก็เป็นเมนูก็ก็ไม่ได้แพงนะครับร้อยสามสิบร้อยกว่าบาทหรือว่าถ้าเป็นรอบด้านข้าวสองอย่างแค่หกสิบบาทเองใช่ไหม
เอา
จะกินอะไรดี
เอาเอาเอาทอดเอาเอาปลาผัดนะคะ จ้า แล้วก็เอา ต้มจืดที่เป็น เดี๋ยวนะลุงเด่น ค่ะ
อ่ะ อะไรนะ
ต้มจืดจะกินด้วยกันนะคะ
อ่าอ่า
แล้วลุงเด่นก็จะสั่ง
พี่พี่เอาตรงนี้ อันนี้กับหน่อไม้เนี่ยมั้ง
อันนี้หน่อไม้
เออสองอย่างนี้ จ้ะสองอย่างไงครับ มาที่นี้ต้องกินจ้อปูเลยนะวันนี้มีไหม
ไหนคะนี่เหรอคะ
เออจ้อโคตรปู ลูกละแปดสิบห้าบาท
กินไหมล่ะชิมไหมลองชิมดูสิ
อ่าแล้วก็ที่นี่กะเพราของเขาก็อร่อยนะกะเพราเนื้อไดเอท
อื
มาดูหน่อย อันนี้ร้านพี่หม่อมเราพี่เสกเราเนี่ยพริกน้ำปลาน่ากินมากครับเนี่ยพริกพริกดองน้ำปลาน่ากินเลย เป็นยังไงมาดู
อืม
กินข้าวแกงร้านพี่หม่อมสั่งกี่อย่างนะ
สั่งมีมีจ้อด้วยค่ะแล้วก็ต้มจืด
อ๋อแต่มันมีจ้อโคตรปูแต่ว่าเราเอาจ้อโคตรปูเล็ก
ค่ะ
อ่าสี่ลูกร้อยยี่สิบบาท ก็หมดไปเท่าไหร่กินมาข้าวแกงร้านพี่หม่อม
ก็สามร้อย
สามร้อยยี่สิบบาท สามร้อยยี่สิบบาทรวมน้ำหนึ่งขวดนะครับ ก็กับแต่ว่ากับข้าวสองอย่างหกสิบบาทเองนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สองอย่างหกสิบบาทอันนี้ก็ร้อยยี่สิบบาทแล้วก็อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
จ้ะ แต่อันนี้เราสั่งเข้ามามันน่าจะเป็น หกสิบหรือเปล่า
นี่นะต้มจืดนะแล้วก็มีจ้อปูอีกร้อยยี่สิบบาทนะครับนะ
ค่ะ ค่ะร้อยยี่ มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วยหนึ่งขวด
เดี๋ยวเราไปเอา
แล้วนี่ไงเดี๋ยวดูราคา ข้าวราดแกงสองอย่างหกสิบบาทเองครับข้าวราดแกงอย่างเดียวเนื้อผัดปลาช่อนห้าสิบบาทนะ จ้อ จ้อปูร้อยยี่สิบโอ้แต่ว่าแกงจืดลูกเงาะนี่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับอ่า
ตุ่ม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 
เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเรื่องการเดินทางของเรานะครับวันนี้มากินข้าวแล้วจะมาคุยเรื่องเดี๋ยวเราจะอ่าเขาเรียกว่าอะไร จะขึ้นดอยกันแล้วนะก็เลยจะมากินข้าว
คลิปนี้เราจะเป็นสัมผัสอากาศหนาว
อ่าเดี๋ยวจะไปหนาวต่อแล้วก็นอกจากจะขึ้นดอยเสร็จเดี๋ยวเราไปซื้อของที่แมคโครแป๊บหนึ่งกะกะเอาไปพกพกของเสร็จรถแล้วขึ้นดอยกัน อ่ะพูดแล้วก็กินข้าวเลย ผัดหน่อไม้ใส่เนื้อแล้วก็ อะไรเนี่ย
ๆของน้องฝ้ายผัดปลาน่าจะเป็นผัดปลาหวาน
ผัดปลาช่อนนั่นน่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนผัดเผ็ด
อู้ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มา ทานข้าวแกงพี่หม่อมนะคะเนี่ย ชิมดู
เนาะจอก็สุดเลยแล้ว
มาแล้วค่ะ
ให้กล้องดูหน่อย จอโคตรปูเล็ก
แต่มันมี จอใหญ่นะชิ้นละแปดสิบกว่าบาท
อืม แกะให้ดูเลยว่า โคตรปูยังไง จิ้มจิ้มดูนะ ขอเลือกใช้มือเลย
อืมอันนี้อร่อย
ก็อร่อยนะ เนื้อปูแบบเน้นๆครับเห็นเนื้อปูเลย
อืมเนื้อปูทะลักออกมาเลย
ก็เกรดดีจริงครับคุณภาพดีจริง
คุณภาพดีทุกอย่าง เดี๋ยวลองชิมเนื้อปลาดู
ปลาข้อบ่ ผัดเผ็ดปลาข้อ กำลังหิวพอดีอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้กับข้าว สมราคา คุณภาพดีเกรดดูหมูดูอะไรก็โอเค
หมูก็กิโลสองร้อย อืม เป็นต้มจืดที่ไม่จืดไง
กลมกล่อมเลย
อืมกลมกล่อม อันนี้อร่อย ข้าวแกงต้องมีพริกขี้หนูสวนกับ กระเทียมดองเนี่ย กระเทียมมะนาว สะดวกดีตอนเช้า
ถ้าทานแบบเป็นเซตเลยก็มีแล้วเนาะ
อืมก็แค่ร้อยกว่าบาทเอง พี่เคยกินมากินกับอันแน่กับลุงพูนวันนั้นพี่เสกอยู่พอดีแกก็ ทีมงานแกแหละเชิญไปเชิญมากิน
อืมที่เธอมารอบนู้นนะ
อืม
เปิดสาขานี้เหรอคะ
สาขาเนี่ย
เห็นแต่ในคลิป
พอดีเดี๋ยวเราจะแวะไปซื้อของที่แมคโครพอดีไง แมแมคโครลำพูน
แล้วที่เชียงใหม่ตรง อ่าร้านอาหารข้าวแกงนี่มีกี่สาขาไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีมั้งมีที่นี่เหรอ
มันเป็น
ข้าวใช้ได้อยู่นะข้าวแกงใช้ได้อยู่
ผัดหน่อไม้อะไรเป็นยังไงบ้าง อร่อย
ใช้ได้ใช้ได้ ใส่
ใส่น้ำจิ้มเข้าไป
จะพาน้องฝ้ายไปเที่ยวดอยอินทนนท์ ซึ่งลุงเด่นก็ยังไม่เคยไป น้องฝ้ายเคยไปยัง
ยังค่ะ
ยังเราสองคนเราสองคนยังไม่เคยไปทำดอยอินทนนท์ก็กล่าวว่า อ่าเป็นครั้งแรกรถตู้คงจะไหวอยู่นะ เขาบอกมันชันชัน เดี๋ยวก็จะไปซื้อ ของบางอย่างที่อยากจะไปกินตอนเย็นๆนะกลัวไปข้างหน้ามันจะไม่มีตลาด ก็เลยซื้อซื้อของแมคโครไปเลย
ทริปนี้อาจจะพูดไปก็เหมือนว่า ที่เรามาเที่ยวเนี่ยครั้งแรกในชีวิตของของของเราเลยเนาะแม่กำปองก็ครั้งแรกนะ
อ่าไม่ไม่กระปองก็ครั้งแรก ส่วนนี้เราไปนอนเมื่อวานก็ครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปซื้อของกันแป๊บหนึ่งครับ อิ่มยัง
อิ่มมากอ๋อ รู้แล้วทำไมพี่หอมถึง <laughs> กับข้าวอร่อย
<laughs> เออ
<laughs> รู้ละรู้ละ
ก็อร่อยจริงนะก็ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ถือว่าถือว่า
ไม่ได้ยอกันเนาะ
กว่าจะมีแฟรนไชส์กว่าจะทำร้านพวกนี้ได้มันก็ต้องพัฒนาอาหารให้มันดูดีแล้วก็มีมีดูดีอ่ะมันก็เลยอร่อยจริงเราจะไปซื้ออะไร
อืมชุดพื้นเมืองไปไปเดี๋ยวเข้าเซเว่นก่อนแป๊บนึงได้ไหม
เออไปไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปซื้อของต่อ เดี๋ยวตามกันไปเที่ยวไปซื้อของไปกินบนดอยนะกินอะไรกินแซลมอนเหรอบนดอย
อ้าว
ฮะ เอาแซลมอนสักตัวนึงได้ไหม
โอ
กด้ตังค์ให้พี่หน่อยไม่มีตังค์สักบาทแล้วเนี่ย
<laughs> ไง
เฮ้ย
ดังปุกๆเลย
เหลือร้อยเดียวพอซื้อเลย
<laughs>
มานี่งบงบมีงบให้พันเดียวเองไงน้องฝ้ายให้งบมาพันเดียวเอง
ไม่ได้ไปใช้เยอะมากับเมียอยู่แล้ว
อะไรเมียอะไร
อ๋อผู้จัดการจะเอ้ย
เออพูดแล้วเสียเสียหมดเลยอ่ะห้ามพูดคำนี้
ขอโทษขอโทษ ลืมไป
อืม
อืมชุด
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลย
สดใสสงกรานต์เนาะเนี่ยนะ ซื้อปืนขยะเอ้ยดีกว่า ฮะ
ยายทันก็ชอบนะยี่ห้อเนี้ย
เออ
ยายทันชอบใส่
เออไป
คือเซเว่นต่อ ค่ะ
ได้ยัง
ได้แล้ว
ไปเดี๋ยวไปซื้อของเดี๋ยวจะขึ้นดอยกันนะครับวันนี้
ค่ะ
ครับ ดูจาก จี พี เอส ประมาณสองชั่วโมงกว่า
จากตรงนี้ไป
ขับขึ้นดอยอินทนนท์เนี่ยนะ
ก็ไม่รู้ว่าชันมากไหมนะลุงเด่นรถรถเราไหวไหมน่าจะไหวอยู่เนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน ลองต้องลองดูไม่ลองไม่รู้ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวไปซื้อของแป๊บหนึ่งแล้วก็จะขึ้นดอยกันแล้วครับ
ไม่ได้กดตังค์นะตังค์เราไม่กด
ฮะ
กดตังค์ไหม
ไม่กดหรอกตังอยู่นั่นน่ะ หรือเดี๋ยวรถมาจอดตรงนั้นก็ได้ไป
ค่ะเราจะกลับไปยูเทิร์นกันนะคะ
เมื่อคืนเราก็มาทางนี้นะวันก่อน ก่อนเราก็มาทางนี้นะ
มา จริงเหรอ
เมื่อวานเราเข้าซอยเนี่ย ความจำพี่ดีจะตายบ้านที่บ้านที่เองเลย
อ่า วันทีวันทีใช่ไหมโอเคยูเทิร์นกันนะคะแล้วก็ลุงเด่นจะกินอะไรคะเนี่ย
ไปดูก่อนมีอะไรไหมเผื่อจะเอาใส่ตู้ไปเผื่อเราไปขึ้นดอย
กินแบบอืม
ก็เราไปดูอ่ะมีอะไรน่าก็
กินปลาแซลมอนอยู่นะ <laughs>
ดอยอินทนนท์อะไรไปกินปลา เอาเป็นตัวอะไรนะถ้ากินอ่ะ
อืมสองคนเรานี่นะ ต้องตัวหนึ่งเลยเหรอโอ้โห เจ็บ
เผื่อปองคุณ
นี่แมคโคร
กลับไปให้ปองคุณ
อันนี้บิ๊กซีนะคะนี่บิ๊กซีข้างหน้าแมคโคร
เมื่อวานก็ผ่านรอบนึงแล้วเนี่ยตรงนี้
โอ้ความจำดีจังเลยนะ แก่งี้นึกว่าจะจำความจำเสื่อม
ยิ่งแก่ยิ่งยิ่งมัน
ฮะ
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
อ้าว ไม่ได้เกี่ยวถามว่ามันไม่มัน <laughs> คนละประเด็นแล้วโอ้ย
ยิ่งแก่ยิ่งจำดี
อ๋อ
แซ่บ ยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ
รู้ได้ยังไง
นะ
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ดูลักษณะการโกนก็รู้นะ
กลมันกลแซ่บ
ไม่เคยโกนเลยโรงเรียนถามจริงไม่เคยโกน
ไปซื้อของมาแล้วนะลุงเด่น
เรียบร้อยนะครับ อะไรไม่รู้เยอะเลย ของดี
อ่าของดีลุงเด่น
นี่ของดี
อ่า
นี่
อันนี้อย่าไปเผากินตอน
อืมกินเผือก
กินเผือก
กินเผือกกินมัน เปิดไปเลยลบเท่าไหร่ดี สิบองศา
อ่า
ของดีก็มีในนี้อีกในกระติกนี่อีกใส่ตู้เย็นไปแล้วครับใส่ตู้ฟิตไปแล้ว
อ่ะ
ของดี
<laughs> ของดีทุกอย่างอ่ะ
ของดี
อ่า เอาเก็บดีๆนะคะ
ก็ของดี
เดี๋ยวมันคร่วง
รถใช้งานจริงปิดประตู
<laughs> รีบปิดรีบปิดมันรกมาก
รถใช้งานจริงของดี ไปก็ ขับรถขึ้นดอยกันเดี๋ยวตั้ง จี พี เอส ดูว่าจากนี้ไปขึ้นดอยอินทนนท์รถตู้เราคงจะไหวนะ camper van เนาะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไปเที่ยว
ค่ะ
ดอยอินทนนท์กันเขาบอกมีป่าสนอาจจะเอารถ camper ไปจอดนอนในป่าสนถ้าเขาให้จอดนะ
อืม ค่ะ
ไปเราตามกันไปดูครับพี่น้องไปน้ำมันหมด
จ้าไปแล้วค่ะแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ
น้ำมันหมดอีกแล้ว
เตรียมความ พร้อมให้กับรถก่อนนะก่อนที่จะขึ้นดอย
เราจะขึ้นดอยไง น้ำมันก็ยังเหลืออยู่ขีดกว่าแต่ว่า เติมไปเถอะเพราะว่า จะได้แบบสบายใจ
คิด จ้า
อาจจะหนักรถหน่อยนึงแต่ว่า เราไม่เคยไปเส้นทางนี้ไงเราก็อย่างนั้นก็เติมไปเลยดีกว่า
ค่ะ
นะก็เดี๋ยว พวกพี่มีบัตรส่วนลดอยู่ไหนแล้วบัตรบัตรรถที่
เมื่อ
เติมโอ้เต็มถังพอดี เติมน้ำมันครั้งที่สองนะครับ ลดลดไปเท่าไหร่นะ ครับ
ลดไปกี่บาทนี่ ตอนนี้ได้ลดหรือเปล่า
อันนี้ถ้ามันไม่ได้มันต้องแตะบัตรแดงอย่างเดียวเลย
อ๋ออ๋อ
อ๋อโอเค
ค่ะค่ะ อ๋อ
ไปไปแล้วนะ บัตรแดงอยู่ไหนไม่รู้อยู่ในกระป๋องเกง หรือว่าอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ รถห้าสิบสตางค์กันอ่ะ อ้าวพี่น้องนะ อืบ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 อุ้ยรถเยอะเลย ไม่ไหวแล้ว
มัน ไม่ไหวแล้วค่ะ
คนขับไหวอยู่แต่คนนั่งไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆ
คนขับเอาไหวอยู่แต่ว่าคนนั่งก็ไม่ไหวครับ
ยัง ลุงเด่นบ่นว่ามาด้วยทำไมเนี่ยมาเนี่ยไม่หนึ่ง
เรื่องนี้อย่าไปเที่ยวลาวจะไปเที่ยวพม่าด้วย บอกแล้วมันลำบากมาเที่ยวเธอนี่
มันมีความสุขมันก็ได้พักผ่อนในตัว
มาเที่ยวแต่ขอนอนอย่างเดียวอ่ะ
โอเคหนูไปลงไปซื้อ
แล้วยังเหลืออีกไกลอยู่นะนี่นี่ดูดู จี พี เอส หน่อย ตอนนี้ดอยอินทนนท์เราก็ยังไม่เคยไปครั้งแรกในครั้งแรกของเรา
เบิกแน่
เหลืออีกตั้งหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาทีไกล
โอ้
แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศการขึ้นดอยด้วยดูกูเดี๋ยวจะขึ้นดอยชันๆนั่นน่ะ ไกลอยู่เลยยังไกลเติบ
ยังไกลเติบนะ
ไกลเติบ
โอเคมันไม่ค่อยไหวละสับพงกอย่างเงี้ยละเนี่ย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 
อ่ะ คนคนขับเอาไว้ แต่คนนั่งก็ไม่ไหวครับ
อ่าเดี๋ยว
อ่ะไปดูไปดูจะกินก็กิน เดี๋ยวจะเลี้ยงเองกาแฟกาแฟเนี่ย
โอ้ยน่ารักจังเล
ทำไมไม่ให้พี่ชงให้กินน่ะ
ย
เอาไหม
ลุงเด่นชงไม่อร่อย
โอ้โหไม่เคยกินเลยผมไม่เคยชงนะให้เธอกินแล้วเธอดูไงไม่อร่อย ซื้อกาแฟซื้อเครื่องชงกาแฟดริปมาเป็นร้อย
มันไม่ได้จ่ายตังค์
ไม่ถ้าไปกินคาปูชิโน่ไปกินอะไรก็ได้อันนี้ไปกินอเมริกาโน่ก็ชงแล้วเอาน้ำเปล่าใส่เยอะๆ
ไม่ไม่วันนี้วันนี้จะกิน ลาเต้เปลี่ยนหน่อยอย่ากินหวานหวานละ
อ่ะไปก็ไป
จ่ายตังค์ด้วยนะ
ไปดู เดี๋ยวเลี้ยงเองวันนี้ ไม่ อะไรอีกอะ ไม่ไม่ใช่ร้านนี้นะที่พี่จะเลี้ยงอ่ะ
แล้วไหนอ่ะ
ร้านข้างๆนู้นมันเป็นถุงละห้าบาทเอง เธอจะกินร้านนี้เลยเหรอ
จะกินร้านนี้จ่ายตังค์ด้วย
ไป เอาสวัสดีครับเอามี เอฟ ซี เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามาสวัสดีครับอ๋อรู้จักเหรออ๋อมาแวะถูกร้าน มาแวะกินกาแฟหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาขอถ่ายรูป เอาอันนี้เขาเป็น เอฟ ซี นะเรามาแวะกินกาแฟถูกร้านอยู่นะเนี่ยเออเดี๋ยวนะขอถ่ายรูปหน่อย
โอเค
เออพี่เขาขอถ่ายรูปเลย
เอาอเมริกาเอ้ยเอาลาเต้ลาเต้
จ้า ฮะ
มาถูกร้าน
มีพอดีพอดีพอดีผมจะเลี้ยงน้องฝ้ายนี่มีกาแฟนี่ไหมครับที่ถุงละห้าบาทนะครับ เธอกินกาแฟซองก็พอแล้วกินอะไรกาแฟเซงกาแฟสดกินก็หลับเหมือนเดิม
มาชิมกาแฟพี่เขาพอดีไปเลยฟรี
อ๋ออ่าโอเค
ถูกร้านพอดีเลยนะเป็นเนาะ
ครับ แถวนี้แถวไหนครับปีนี้
แม่ขามครับไปหล่อครับ
ที่ไหนครับดอยหล่อ
ไปหล่อค่ะ
โอเคดอยหล่อ
แม่ขามค่ะ
มันแม่ขามนะครับอ๋อครับ
แล้วพี่เขาขายผ้าผ้าผ้า
อ่าพื้นเมืองเหรออืม
ผ้าเหล็ก
ครับ
เข้าไปดูกันค่ะ
เข้ามาดูได้ไปดูเลย
ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะ
ไม่ต้องถอดอ่ะสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่ชอบอ่ะสไตล์เนี้ย
พี่เคนเคยซื้อให้ตั้งสองตัวนะ
อ่า
ยังไม่ได้ใส่พี่เคนเลยอ่ะ
ไม่จริงๆคนแถวนี้เขาก็รู้จักเราเยอะเหมือนกันนะนะ เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์นั่นก็ทักเรามาจอดรถไปถึงหนึ่งนาทีอะ จอดรถไม่ถึงไม่ถึงนาทีก็มีมีคนมาทัก
พี่เคนซื้อแบบนี้ละให้น้องไฟ
ไม่เห็นใส่เลย
ยังไม่ใส่เลย
เออ
ไปเที่ยวอ่าดอย
ไปเที่ยวอ่าใช่ไปที่ที่อินสาวเลย
ครับ
ไปเที่ยวดอยค่ะ
ไม่ที่แรกก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็งงเหมือนกันนะจอดรถยังไม่ถึงหนึ่งนาทีมีคนมาทักสามคนนะ <laughs> มีคนมาขอถ่ายรูปสามคนอ่ะ
ใช่ ก็ เอฟ ซี เชียงใหม่จริงๆเยอะเลยเนาะ
เออเอฟ ซี คนเชียงใหม่มักหลาบมักหลาบมักรู้นักเหมือนกันเนาะ
<laughs>
ก็ตกใจนะจอดรถยังไม่ทันได้ลงรถเลยพี่ขอขับมอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา เห็นเห็นสติกเกอร์ติดติดข้างรถนะอ่า
ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้าเข้ามาทักทายกันนะคะ <laughs> เราก็ดีใจเนาะดีใจ
อ่าครับครับ เมื่อกี้พี่เขามาจากไหนครับพี่ผู้ชายเมื่อกี้แกมาจากไหนครับ
อยู่หลังเนี่ยค่ะ
อ๋อ นี่โอ้มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาชิมมาชิมกาแฟพี่เขาดูค่ะ
คนขับมาไหวอยู่แต่คนมาด้วยเนี่ยหลายอย่าง กาแฟฟรีก็ไม่กินครับหลังรถมีเยอะแยะเลยอ่ะเอสเปรสเอคาปูชิโน่เขาไม่กินอีก บอกว่าไม่อร่อย พอซื้อมาถุงละสามร้อยห้าสิบ
นี่นี่มากับคนแก่ก็ขี้บ่นอย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> งั้นไปจ่ายให้ละ
บ่นก็น่ารักอยู
อ๋อได้อยู่งั้นเลี้ยงเลี้ยงอีก
่ อ่าหอมมากเลย
อ่า
ที่พรุ่งนี้ก็ไปตลาดนัดด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มีวิ่งตลาดนัดค่ะ มีที่สันปะตอง
ขายขายที่ตลาดนั้นแล้วก็
ค่ะ มีทุกวันเสาร์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากมากนะคะพี่คะ
ครับ เดี๋ยวรอเงินทอนแป๊บหนึ่ง ขอบคุณนะครับที่ที่ไปขายอะไรครับที่สันปะตองขายชุดเหรอครับ
กาแฟนะครับเดี๋ยวพี่จะยกขึ้นรถนะครับรถ
อ๋อ อ๋อครับครับ
อ๋อแล้วก็จะไปขายขายที่รถ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะครับ
ขายดีนะคะพี่
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่เป็นลูกค้าประจำค่ะ
จ้า
อ๋อน้องฝ้ายกินแล้วติดใจเลย
โชคดีค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า ไป
ได้ละ
อ่าพี่เขาถ่ายรูปเรา
อ่า
<laughs> ไม่ เปิดกระจกให้เขาหน่อยสิ
จ้า มาแล้วค่ะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
<laughs> น่ารักจังเลยเนาะ
จ้า บ๊ายบาย ไปเราเดินทางกันต่อนะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับมาให้ความรักความเมตตาเนาะมา จอดรถปุ๊บมามาทั้งสามคนเลยอ่ะก็เลยงงเลยว่าพี่มาจากไหนแต่ว่าดีใจมากเลยที่ว่ามีคนมีคนให้ความรักความเมตตาเรานะครับ ก็
ก็ เอฟ ซี ลุงเด่นน่ารัก
ครับก็จะเดินทางกันละ
อ่า
แต่ว่าเธอจะถ่ายถึงดอยอินทนนท์คงไม่ไหวมั้งคลิปเนี้ย
ได้ ไม่ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวกินกาแฟของพี่เขาเดี๋ยวลุงเด่นชิมไหม
ยังยัง
ไม่เอาเลยเหรอ
ผมกินไอ้นี่ไปละไอ้เครื่องดื่มชูกำลังไปละ
ก็ นี่
ใจสั่นแล้วเนี่ย
ก็ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ป้านาอาทุกๆท่านนะคะ แล้วก็
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงเด่นที่เข้ามาทักทายด้วยนะคะ
ครับ
คลิปนี้น้องฝ้ายกับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะคลิปนี้น้องฝ้ายกับลุงเด่นก็ ขอตัวไปแล้วนะคะ
ใช่เดี๋ยวลองรอดูนะว่าเส้นทางขึ้นดอยอินทนนท์มันจะสูงอย่างเขาว่าหรือเปล่า
จ้ะ
ลุงเด่นจะเจอ นางเอกสาวบนดอยหรือเปล่าเนาะ
อืม
<laughs>
นี่ไงนางเอก
ฮะ
นี่แหละ
วันนางเอกอย่างนี้ไม่เอาหรอกเรื่องมาก
เรื่องอะไร ขอกินกาแฟแก้วเดียวได้แล้วเรื่องมาก
เดี๋ยวกินก็เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าฉันนอนอย่างเงี้ยฉันนอนนอนเธอก็บอกว่า อะไรมาด้วยทำไมไม่ให้ความสำคัญอะไรเลย ก็คนมันง่วง
เคยเคยพูดอย่างนั้นเหรออันนี้มันใส่ร้ายอ่ะ
เอ้ยพูด ตลอดแหละบนบนบน
ใส่ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมากเลยพี่น้องโอ้โหนี่แหละไม่น่าพามาเพราะอย่างนี้แหละ
ไปไปไป ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่ป้านะคะ
จะปิดคลิปอย่างนี้ได้ยังไงเธอต้องด่าฉันอยู่
อะไร
พูดถอนคำพูดเมื่อกี้ก่อนไม่เคยพูด
ไม่เจ้าถอนคำพูดทำไม
ก็
ฉันพูดอะไรผิด
เธอบอกว่าถ้าเวลานอนแล้วบอกว่าไม่ให้ความร่วมมือไม่ช่วยทำงานอะไรสักอย่างเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ก็ก็เห็นเธอบอกว่าอย่างง่วงทำไมต้องง่วงมาเที่ยวด้วยก็อย่างนี้แหละ
เอาอีกละอีกละอันนี้ก็ไม่ โอ้โหไม่ใส่ร้าย ยิ่งบอกให้ถอนยิ่งพูดอ่ะ ใส่ร้ายป้ายสีมาก พูดให้ไม่พูดให้คนอื่นดูไม่ดีมากเลยอ่ะ ตายละ
อ่าลุงเด่นน่ารัก ลุงเด่นใจดีค่ะใจดีมาก
เออ แล้วได้พูดหรือเปล่าไอ้ที่บอกว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ ไม่ได้พูด
ไม่เคยพูดเลยใช่ไหม
เขาทำมือยังไงเขาทำมือยังไงวะ
อ๋อเดี๋ยวกาแฟหมดฤทธิ์ก็รู้สึกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแอบถ่ายให้ดูครับตอนกาแฟหมดฤทธิ์นะ เดี๋ยวกินไม่ถึงสิบนาทีครับรับรอง หลับเหมือนเดิม
ไอ้กาแฟพี่เขาดีเนี่ย
อืมไปแล้วครับงั้นอ่ะเดี๋ยวรอคลิปเจอเอ่อรอดู อี พี หน้านะครับเราจะขึ้นดอยอินทนนท์กันว่ามันจะเป็นแบบไหนรถเราจะขึ้นไหวไหม นะครับนะบรรยากาศดีๆที่ไหนไม่รู้อะ <laughs> สักที่หนึ่ง
เมื่อกี้พี่เขาบอกอยู่
<laughs> ไม่รู้จัก เออจำไม่ได้ละ รถมันดังเมื่อกี้รถมันเยอะมากไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครัวลุงเด่น Family ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใส่ไลน์ใส่ไลน์ไปสิ
โอ้โห
ไปละ ไปละไปละ
ต้องยอมรับของกัน คนแก่ไง
ยอมรับเองไม่ได้พูดไม่ได้พูด
คนแก่อะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อุ้ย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 
อยากแสง อยากรู้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปละไปละไปละครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ